เอาพี่น้องเอาหน่อไม้พี่น้อง เอาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เอาไปจังซี่เลย โอ้ถ่ายเบิ่งหน่อยพี่น้องเบิ่งได้บ่เต็มอยู่พุ่นน่ะ นะ เอามีดมาบ่ถึกดวงพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ตั้งใจมาเอา มากรีดยาง หน่อยาวๆจังซี่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ แต่พวกเป็นหน่อดินหน่อจังซั่นกันเอาไปขายเป็นกิโลพี่น้องกิโลละ20
มีแต่หน่องามๆนะคะนี่
หน่อดินพี่น้องเอ้ย
หน่อดินหน่องามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ นี่ นี่ แต่หน่องามๆค่ะเห็นไหมคะพี่น้อง นี่พ่อบ้านเรากำลัง ไล่ขุดทีละกอนะคะ
โอ้ไข่หนามเอายากพี่น้อง เนาะเนี่ย โอ้ได้เลียดพี่น้องเลย ได้เลียดได้เลียด <laughs> เป็นที่ละพี่น้องเอาหน่อไม้น้ำมา ออกก็ออกยากครับ เข้าก็เข้ายาก น้ำเกาะคอ